สวัสดีครับทุกคนก็กลับมาพบกับเตอร์ไอแพรเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับมอลลี่อีกเช่นเคยนะครับนี่ <laughs> วันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการเติมไฮไลท์นะครับสำหรับคนที่เคยทำไฮไลท์ไปแล้ว แล้วแบบ ผ่านไป 4-5 เดือน 6 เดือนอย่างเงี้ยวิธีเติมยังไงนะครับไม่ให้ผมเนี่ยเสียแล้วก็ ทำให้ผมเนี่ยดูเนียนนะครับเป็นท่อนเพราะว่าอ่ะเดี๋ยวเขายังแบบหันข้างนิดนึงนะครับเนี่ยอันนี้นางแบบทำไฮไลท์ไปได้ประมาณ 7-8 เดือนแล้วครับนานมากแล้วทีนี้ผมก็เริ่มยาวแล้วใช่ไหมครับเห็นไหมพอมันยาวมาค่อนข้างเยอะอย่างเงี้ย แบบนี้ครับจะทำไฮไลท์ค่อนข้างยากแล้วเพราะว่าเราจะต้องเว้นในส่วนที่แบบฟอกไปแล้วแล้วก็ทำไฮไลท์ในส่วนที่ยังไม่ได้ฟอกฉะนั้นเต้ยจะมาสอนเทคนิคนะครับว่าเติมยังไงนะครับให้ผมเนี่ยไม่เสียแล้วก็ดูไม่เป็นท่อนแบบนี้ด้วย ถ้าสนใจนะครับติดตามได้เลยครับ หลังจากที่เราไปแบ่งผมมาใช่ไหมครับก็อย่าลืมไปผสมผงฟอกนะครับวันนี้เต้ยใช้เป็นมอลลี่นะครับไบบรีสนะครับสีโกนะครับหรือจะใช้สีขาวก็ได้นะครับถ้าใครมีสีขาวแต่ว่าวันนี้เต้ยมีสีโกนะครับแล้วก็ไฮ 6% นะครับบอกกันอยู่เสมอนะครับว่า 6% ก็ขาวได้นะครับแล้วก็ถนอมผมมากกว่านะครับ ผสมกันเรียบร้อยเสร็จปุ๊บก็เตรียมฟอยล์นะครับ แล้วก็พับให้เรียบร้อยเนาะแล้วก็แปรงแล้วก็หวีหางครับ โอเคครับเราก็แบ่งผมเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับทีนี้เราจะเริ่มทำไฮไลท์กันเลยครับอันนี้จะคล้ายๆกับคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่เต้ยทำเป็นเหมือน inner นะครับแต่ว่าแทนที่เราจะแบบฟอกทั้งหมดเราก็จะทำเป็นสอยไฮไลท์แทนนะครับเวลาเราสอยไฮไลท์เราก็จะดูปุ๊บเห็นไหมครับทุกคน เราจะสอยตามแนวกรอบผมนะครับหรือว่า hairline เนาะก็ดูว่ากรอบผมเป็นลักษณะไหนอันนี้ของค่อนข้างที่จะตรงเราก็ต้องสอยแนวตรงนะครับแต่ถ้าใครเฉียงแบบนี้ก็สอยแบบเฉียง ก็บางๆเลยครับทุกคน เพื่อความเนียนนะครับ ทีนี้เราก็จะสอยนะครับปึ๊บ เวลาสอดฟอยล์ให้ชิดโคนนะครับทุกคน ให้เอาหวีหางของเราเนี่ยสอดเข้าไปตรงที่เราพับไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ดึงผมไปด้านบนวางฟอยล์นะครับแล้วก็ดึงฟอยล์กลับมา เห็นไหมมันก็จะชิดโคนแบบนี้เลยแล้วเวลาเราป้ายนะครับเราอย่าป้ายชิดโคนมากนะครับให้เราป้ายไกลๆนิดนึงนะครับประมาณนี้ แล้วเราก็ค่อยๆเอามือเนี่ยลองแล้วก็เกลี่ยลงมา ฟอยล์ของเราเนี่ยก็จะไม่เลื่อน แล้วเราก็ค่อยๆขยับเขาให้มันชิดโคนนิดนึงแต่ว่าเหลือไว้สัก1 เซนนะครับ เผื่อมันไหลนะครับ ทีนี้ตรงปลาย ถามว่าถ้ามันสว่างอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องโดนผงฟอกก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวเต้ยจะให้โดนนิดนึงนะครับเพื่อเหมือนไปสะกิดเขาเนาะ แต่เราไม่ต้องโดนเยอะนะครับแล้วทีนี้เราก็พับ ปึ๊บ ปรับตรงฐานนะครับ นี่เป็นอันเสร็จเลยเห็นไหมทุกคนง่ายมากให้ดูอีกหนึ่งช่อนะครับแล้วเดี๋ยวเต้ยจะทำเร็วๆนะครับ สอยนะครับ ยกผมขึ้นเอาฟอยล์วางแล้วก็ดึงผมลงมาให้ใช้หน้าของนางแบบหรือว่าลูกค้าของเราเนี่ยแหละครับเป็นฐานรองเราก็ค่อยๆป้ายตรงโคนนะครับ ทีนี้ เต้ยรู้สึกว่าช่อนี้ มันสว่างอยู่แล้ว ฉะนั้นเต้ยจะไม่ไฮไลท์ซ้ำนะครับเต้ยก็จะดึงมันไว้ข้างๆนะครับ แล้วก็ไฮไลท์ส่วนที่ยังไม่สว่างวิธีนี้ก็จะ save ผมลูกค้าของเรานะครับ แล้วก็ไม่ทำให้ผมเนี่ยช็อตเห็นไหม เต้ยเหลืออันนี้ไว้ปัดออกมาข้างๆนะครับ แล้วก็พับ ปึ๊บแบบนี้นะครับ นี่เวลาเราเติมไฮไลท์เราจะไม่ไฮไลท์ซ้ำเยอะนะครับเราต้องดูจริงๆนะครับว่าช่อไหนจำเป็นที่จะต้องไฮไลท์ซ้ำช่อไหนไม่จำเป็นที่จะต้องไฮไลท์ซ้ำนะครับเพื่อเป็นการ save ผมลูกค้านะครับ ให้ดูอีกทีนะครับวิธีการปัดแบบไหนนะครับ เนี่ยนี้ช่อสว่างค่อนข้างเยอะนะครับ ปึ๊บฟอยล์ขึ้นมานะครับ ดึงฟอยล์ดึงผมกลับไปวางฟอยล์แล้วดึงกลับมานะครับ นี่เราจะป้ายตรงส่วนที่ผมธรรมชาติเนี่ยเยอะเป็นพิเศษเนาะ ประมาณนี้ ทีนี้เราเห็นแล้วตรงปลายนี้มันจะมีช่อบางช่อนะครับที่สว่าง เราก็จะ ดึงเขามาหนึ่งช่อแบบนี้นะครับแล้วก็เอาไว้ข้างๆก็จับไว้ แล้วก็ป้าย แบบนี้นะครับ ปัดเขาขึ้นไปตรงปลายสว่างอยู่แล้ว ไม่จำเป็นนะครับ ก็เห็นไหมเต้ยจะไม่ป้ายซ้ำเก็บเขาไว้นะครับ แบบนี้เลย โอเคประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเต้ยจะขอทำเร็วๆนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาให้ดูอีกรอบเนาะว่าตอนฟอยล์เสร็จแล้วเป็นยังไง โอเคครับเดี๋ยวมาถึงช่อสุดท้ายของตรงนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเต้ยจะพูดสรุปนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวเต้ยจะไปทำตรงกรอบเนี่ยแบบรวดเร็วนะครับแล้วเดี๋ยวจะมาถ่ายตรงข้างบนให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ย้ำกันอีกทีนะครับว่าตรงไหนที่ดำหรือว่ายังส้มอยู่เนี่ยก็ไฮไลท์นะครับแต่ตรงไหนที่สว่างแล้วก็ไม่ต้องอย่างเช่นอันนี้ตรงปลายเห็นไหมครับมันสว่างแล้วแต่ถามว่าตรงนี้มันยังส้มอยู่นิดนึงเราป้ายลงมาได้นิดนึงนะครับ อย่างนี้ตรงนี้เราปัดออกไปข้างๆนะครับแล้วก็พับขึ้นไปเลย เห็นไหมเต้ยไม่ไฮไลท์ซ้ำนะครับถ้าไฮไลท์ซ้ำผมช็อตนะครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับข้างนี้ก็ประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ฟอยล์พอดีเลยครับอันนี้ก็จะทำประมาณนี้นะครับกับอีกข้างหนึ่งแล้วก็อย่าลืมนะครับบริเวณต้นคอเนี่ยตรงนี้ต้องทำให้หมดนะครับเพราะว่าเวลานางแบบมัดผมดึงผมไปข้างหน้าอย่างเงี้ยนางแบบก็จะเห็นหรือว่าลูกค้าเนี่ยก็จะเห็นฉะนั้นสำคัญมากๆเวลาเราเติมไฮไลท์ครึ่งศีรษะต้องทำตรงนี้ให้ลูกค้าด้วยนะครับเดี๋ยวเต้ยไปทำแบบรวดเร็วแล้วเดี๋ยวเรามาดูข้างบนกันครับว่าทำยังไง โอเคครับทุกคนเราทำรอบเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวขอหมุนหนึ่งรอบนะครับเนาะ นี่ประมาณนี้นะครับทุกคน เห็นไหมครับก็ข้างหลังนี้ไม่เยอะมากครับประมาณ 4-5 ฟอยล์เนาะ ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นไฮไลท์หมดเลยนะครับทีนี้เราแบ่งข้างบนไว้2ช่อแบบนี้นะครับ เราก็จะทำเป็นแนวทะแยงนะครับแบบนี้นะครับกลับไปจนถึงประมาณเนี่ยตรงกลางกระหม่อมตรงนี้ครับ โอเคครับทุกคนเราทำด้านนี้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวนางแบบก้มนิดนึงนะครับเห็นไหมครับมันจะเฉียงหมดเลยนะครับจนมาถึงตรงกลางตรงนี้นะครับเดี๋ยวก้มอีกนิดนึงนี่ถึงตรงกลางตรงนี้นะครับเพื่อที่ว่าเวลาผมตกลงไปเนี่ยมันจะได้ปิดข้างหลังให้หมดเลยแล้วเดี๋ยวส่วนปลายที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวเต้จะมาทำบาลายาจเล็กๆนะครับเพื่อให้ตรงปลายเนี่ยมันสว่างขึ้นนิดนึงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไง โอเคครับทุกคนเราไปล้างไฮไลท์มาเรียบร้อยแล้วนะครับให้ดูแบบยังไม่แห้งเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะใส่สีกันต่อนะครับเพื่อให้พื้นผมเนี่ยดูเป็นน้ำตาลนิดนึงเนาะจะได้ดูแบบว่า blend กันนะครับวันนี้นะครับเราจะใช้สีด้วยกันนะครับ2สูตรนะครับอันนี้เลยก็คือ ML 1400 นะครับแล้วก็ ML 1213 นะครับที่เต้ยผสมเพราะว่าเต้ยอยากได้ความเป็นแบบว่าเบจของตัวนี้ด้วยนะครับแล้วก็ไม่ได้อยากให้มันเข้มจนเกินไปเลยเอาตัวนี้นะครับมาเจือจางนะครับอันนี้จะเป็นบลอนด์สว่างนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นแบบบลอนด์สว่างประกายเขียวหม่นทองนิดนึงนะครับเนาะเพื่อให้มันดูแบบว่า ไม่แบบโดดกันจนเกินไปอันนี้ใช้กับไฮโดรเจน 6% นะครับใช้อย่างละกล่องได้เลยนะครับแล้วก็ทุกคนนะครับ มอลลี่กล่องแบบใหม่นะครับจะมีทรีทเมนต์นะครับซองแถมมาให้ด้วยนะครับก็สามารถใช้ทรีทเมนต์ตัวนั้นนะครับหมักได้เลยนะครับแล้วก็มีถุงมือแถมมาให้แล้วนะครับสำหรับใครที่ทำเองที่บ้านนะครับก็อย่าลืมไปใช้กันได้ครับ โอเคเดี๋ยวเต้ยนะครับจะใส่สีชิดโคนนะครับโดยเราจะเว้นโคนไว้นิดนึงนะครับแต่ว่าเราจะใส่แค่สูตรเดียวเลยนะครับแต่แค่ให้ชิดโคนนะครับโคนจะได้ไม่เวอร์เนาะ โอเคค่ะทุกคนเสร็จไปแล้วนะครับกับลุคทำไฮไลท์นะครับแค่ครึ่งเดียวนะครับแล้วก็ทำโทนนะครับเป็นบลอนด์หม่นนิดนึงนะครับอันนี้เราใส่สีเขียวไปนิดนึงนะครับเพื่อให้มันดูหม่นนะครับอ่ะให้ดูกันแบบว่า เปิดเผยความลับนะครับ เห็นไหมพอเราดูเผินๆเนี่ยเหมือนทำไฮไลท์ทางศีรษะถูกต้องไหมครับแต่พอเปิดมาปุ๊บข้างในไม่มีไฮไลท์นะครับทุกคนก็คือเทคนิคนี้นะครับมันจะเหมาะกับใครที่ไม่ค่อยมีเวลาแล้วก็ไม่อยากผมเสียมากจนเกินไปทำแบบนี้นะครับก็เหมือนเราทำไฮไลท์ทั้งศีรษะเลยแล้วสิ่งหนึ่งที่เต้ยบอกอยู่เสมอนะครับเวลาเราทำไฮไลท์ห้ามลืมตรงนี้นะครับนี่ตรงต้นคอนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าถ้าสมมติเราไปทำต้นคอปุ๊บเวลาลูกค้าดึงผมไปข้างหน้าตรงนี้มันจะมืดนะครับเวลาทำตรงต้นคอมันก็จะดูสว่างแล้วก็เท่ากันเสมอนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเวลาลูกค้ามัดผมเขาก็จะดู สว่างทั้งศีรษะเลย โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ติดตามได้ทางเพจ Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย